ค่ะคุณผู้ชมคะ เราสองคนนะคะก่อนเบรกได้พูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของสารสกัดของเมล็ดองุ่นในแง่มุม ของการพิทักษ์หัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะเส้นเลือดในสมองเพราะว่าเป็นเรื่องหัวข้อเราเลยนะคะเนื่องจากสารสกัดเมล็ดองุ่นสามารถผ่านเยื่อสมองเข้าไปได้นะคะคือเยื่อหุ้มสมองเนี่ยค่ะสามารถผ่านเข้าไปได้และยังมีงานวิจัย ที่น่าสนใจหลายๆตัวแต่ยังมีงานวิจัยอะไรอีกบ้างคะในเรื่องของสารสกัดเมล็ดองุ่นในเรื่องของการปกป้องเซลล์สมองค่ะดร.คะ
จริงๆแล้วมีงานวิจัยมากเลยค่ะเพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็พิสูจน์สมมติฐานในเรื่องของเมล็ดองุ่นกับหลอดเลือดโดยที่เป็นการทำวิจัยในหนูทดลองเป็นหลักค่ะของดร.แจ็คแมสโคเลียเองเนี่ยเป็นงานวิจัยที่พบว่าหนูทดลองที่บริโภคสารสกัดเมล็ดองุ่น ภายใน 48 ชั่วโมงค่ะจะมีค่าความต้านทานหลอดเลือด สูงขึ้นถึง 2 เท่าที่ผนังหลอดเลือดแปลง่ายๆก็คือผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นและแข็งแรงขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะเมล็ดองุ่นก็เลยมีจุดเด่นเรื่องการบริโภคเพื่อป้องกันเส้นเลือดเปราะนะคะเส้นเลือดรั่วหรือว่าเส้นเลือดแตก
ค่ะแล้วในเรื่องของความดันโลหิตสูงล่ะคะคือจริงๆคนเป็นกันเยอะมากๆนะคะคุณยุ้ย
อายุก็เป็นคนหนึ่งใช่
โอ้ ใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วย
ค่ะ ของยุ้ยพันธุกรรมตรงๆใช่
พันธุกรรมนะคะตรงนี้
คือ สูงทั้งตระกูลเลยนะไม่ใช่สูงทั้งบ้านยุ้ยนะ
ค่ะ ทั้งทุกคนเลย
ทั้งตระกูลค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยหมดเลยใช่ไหมคะค่ะทีนี้ไอ้เรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยแหละค่ะคือสารสกัดเมล็ดองุ่นเราสามารถช่วยได้ไหมคะ
เคาะเลยแบบ ใช่ เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยยิ่งควรกินค่ะเดี๋ยวยุ้ยพูดถึงเรื่องตัวยุ้ยกับตระกูลยุ้ยก่อนนะ
ค่ะ
ยุ้ยกินเมล็ดองุ่นคู่กับแอสตาแซนตินเพราะแอสตาแซนตินมีงานวิจัยการเรียงตัวของผนังหลอดเลือดใหม่เพราะว่าคนที่ความดันเลือดสูงเนี่ยมันจะเหมือนหลอดเลือดเราถูกชกตลอดเวลาและผนังหลอดเลือดเราจะเสียแล้วสุดท้ายอ่ะมันจะขาดความยืดหยุ่นแล้วมันจะไม่ตอบสนองกับยาลดความดันโลหิตยุ้ยก็เลยกินคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงควรกินเมล็ดองุ่นนะคะเนื่องจาก นักวิทยาศาสตร์พบว่าสารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตนักวิทยาศาสตร์ออกแบบการทดลองโดยการแบ่งหนูทดลองที่ถูกทำให้เป็นความดันโลหิตสูงออกเป็น3กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเนี่ยหนูกลุ่มที่1ค่ะบริโภคผลองุ่นซึ่งมีเนื้อองุ่นเปลือกองุ่นและเมล็ดองุ่นหนูกลุ่มที่2บริโภคยาหลอกค่ะหนูกลุ่มที่3บริโภคยาลดความดันโลหิตจากนั้นให้หนูทั้ง3 กลุ่ม
3 กลุ่ม
รับประทานอาหารที่มีเกลือโซเดียมสูงค่ะใช้เวลาทดลอง18สัปดาห์หรือ4เดือนครึ่งค่ะหลังจาก18สัปดาห์ผลการทดลองพบว่าในหนูทดลองกลุ่มที่บริโภคผงองุ่นนะคะที่มีเมล็ดเปลือก แล้วก็ผลของมันด้วยเนี่ย
ค่ะ
มีค่าความดันโลหิตลดลง ค่าอักเสบลดลง หัวใจทำงานดีขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจเสียหายน้อยลง เมื่อเปรียบเทียบกับหนูกลุ่มที่รับประทานยาหลอก ส่วนหนูกลุ่มที่รับประทานยาลดความดันโลหิตแต่เพียงอย่างเดียว มีค่าความดันโลหิตลดลง แต่ค่าการอักเสบไม่ลดลง หัวใจมีประสิทธิภาพลดลง หลังการบริโภคอาหารที่มีเกลือสูง
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของสมองพูดแล้วพูดอีกก็มันสำคัญนะคะเพราะว่าสมองเป็นส่วนที่มันควบคุมร่างกายของเราอะนะคะควบ
ใช่
คุมตัวเราทั้งหมดเนี่ยนะคะทีนี้นอกเหนือจากสารสกัดเมล็ดองุ่นแล้วเนี่ยค่ะคุณยุ้ยยังมีสารอาหารตัวไหนที่จะมาเล่ามาบอกกับคุณผู้ชมอีกไหมคะว่าสามารถช่วยเรื่องเซลล์สมองได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากเมล็ดองุ่นนะคะ
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ ยุ้ยแบบเชียร์แล้วกัน
เชียร์ <chuckles>
น้ำมันปลาผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยค่ะ
อืม
แต่ก่อนตอนที่แบบทำค่ะ
โอ้โฮ เดี๋ยวๆขอโชว์สักหน่อยนะคะจริงๆเขาก็มีอันนี้ต้องขอบอกเลยเขาสำคัญจริงๆนะคะนี่ค่ะน้ำมันปลาตัวนี้เองอะค่ะที่ดรยุ้ยพูดถึงเนี่ยมีผสมกับใบแปะก๊วยด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ที่ยุ้ยแนะนำตัวนี้เพราะว่างานมันมีงานวิจัยที่ร่วมสมัยมากๆเลยค่ะ สมัยนี้ทุกคนมีมือถือถูกป่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่ลืมมือถือไว้ที่บ้านพี่ทำไง
กลับไปเอาค่ะต้องขับรถกลับไป
ทำไมต้องกลับอ่ะ
อ้าวก็ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินจะเบอร์แล้วจะติดต่อกันยังไงเรื่องราวจบเลยวันหนึ่งอะ
พี่มีหูฟังไหม
ไม่มีอะพี่ทำหายอยู่เรื่อยลืม
มันแถมมากับเครื่องนะ
ก็ชอบไปวางลืม
ยุ้ยจะบอกว่า
มันก็เลยแย่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
สมัยนี้ทุกคนมีมือถือ แต่การเอามือถือแนบหูหรือมือถือซ่อนไว้ใต้หมอนขณะนอนหลับเป็นอันตรายต่อเซลล์สมองของเราอย่างยิ่งค่ะ นักวิทยาศาสตร์พบว่าคลื่นวิทยุจากโทรศัพท์มือถือทำให้เกิดอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นในสมองทำให้เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระในสมองของเราลดลง ตัวอย่างเช่นเอนไซม์สำคัญอย่างเช่น SOD ค่ะ และเอนไซม์กลูตาไทโอนเปอร์ออกซิเดสลดลงเลยหลังจากที่เราเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือมาแนบหูหรือใส่เอาไว้ใต้หมอนค่ะ คลื่นสัญญาณจากโทรศัพท์ไร้สายยังทำให้โปรตีนในเซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลงและอาจจะทำให้เยื่อหุ้มสมองมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เดี๋ยววันหลังยิ้มมาเล่าเรื่องมือถือไมโครเวฟให้ฟัง
โอ้ยฟังแล้วน่ากลัวมากค่ะยังมีเรื่องไมโครเวฟอีกนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะแต่เอาเรื่องมือถือก่อนเนี่ยอันนี้น่ากลัวจริงๆค่ะเพราะเมื่อคืนฟังแล้วสยองเมื่อคืนก็ยังอยู่ตรงหัวนอนอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าพี่ใช้เป็นนาฬิกาปลุกไง
ลืมไงพี่ลืม
พี่ต้องไปซื้อนาฬิกาปลุกวันนี้
ต่างหากเนาะค่ะจะไปซื้อวันนี้เลยค่ะก็เราเอามาใช้เป็นนาฬิกาปลุกก็แย่เลยนะคะก็เราก็เผลออยู่เรื่อยหูสายฟังก็ลืมเพราะฉะนั้นมันเราต้องใส่ใจกับเรื่องพวกนี้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าฟังจากดรยุ้ยแล้วเนี่ยคืออันตรายมันจะเกิดกับสมองเรามากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้ถามดรยุ้ยเพิ่มค่ะว่าสารอาหารอะไรที่จะช่วยพิทักษ์เซลล์สมองเราให้รอดพ้นจากคลื่นไฟฟ้าหรือว่าไอ้แม่เหล็กไฟฟ้าจากมือถือจาก
ใช่
อะไรเนี่ยค่ะ คือบางทีเราก็เผลอนะคะ เพราะยังไงจริงๆมือถือก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้ว เราจะช่วยบอกทีค่ะ อะไรที่มันจะ
ก่อนจะไปถึง
พิทักษ์เราได้
ตัวสุดท้ายเนี่ยยุ้ยจะบอกว่าเวลาเรานอนเนี่ยมือถือต้องอยู่ห่างจากเรา1.5 เมตรจากหัวเราอะ ไม่อย่างนั้นมันจะรบกวนการนอนหลับ
ไปหานาฬิกาปลุก ต่างหากนะคะ
ไม่งั้นมันรบกวนการนอนหลับด้วยนะพี่เปิ้ลไว้เดี๋ยวไว้
ค่ะ
section ที่เป็นเรื่องนอนหลับยุ้ยจะเล่าว่าอะไรที่ทำให้นอนไม่หลับเนาะ
ค่ะ
สารอาหารที่พี่เปิ้ลถามอะค่ะก็มีงานวิจัยในหนูทดลองก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยค่ะในโลกนี้เนี่ยสารตัวแรกที่ถูกนำมาวิจัยในเรื่องคลื่นโทรศัพท์มือถือคือใบแปะก๊วยค่ะเขาเอาหนูทดลองมาได้รับสัญญาณโทรศัพท์มือถือในระยะเวลาหนึ่งและพบว่าปริมาณอนุมูลอิสระในสมองของหนูเพิ่มขึ้นและเอนไซม์ธรรมชาติที่มีบทบาทในการทำลายอนุมูลอิสระลดลงจากนั้นให้หนูกินแปะก๊วยค่ะแล้วพบว่าสารสกัดจากใบแปะก๊วยสามารถไปทำลายอนุมูลอิสระในเซลล์สมองและยังเพิ่มระดับเอนไซม์ธรรมชาติที่ทำหน้าที่กำจัดอนุมูลอิสระในสมองยุ้ยคิดว่าการกินเมล็ดองุ่นซึ่งผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ร่วมกับแปะก๊วยซึ่งอยู่ในน้ำมันปลาซึ่งมีงานวิจัยสมองเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะในการปกป้องเซลล์สมองที่ได้รับคลื่นวิทยุจากการใช้โทรศัพท์ไร้สาย
ค่ะ จัดคู่กันไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ช่วยเราได้แน่ๆนะคะเมล็ด
ยุ้ยมีเวลาเหลือนาทีนึงไหมพี่
ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
นิดเดียวได้ปะ
ได้ว่าค่ะ
มันมีอันนึงที่เรียกว่า
<chuckles>
earthing ค่ะคือการเดินย่ำหญ้าวันละ15นาทีจะเป็นการปล่อยสัญญาณมือถือลงดิน
โอ้โหอันนี้มีประโยชน์มากค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดิน
ค่ะแค่นั้นแหละ
ย่ำหญ้านะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จัดคู่ไปนะคะ ที่เราบอกเมล็ดองุ่น แล้วก็น้ำมันปลาผสมใบแปะก๊วยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันนี้นะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ วันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
ปท็อปแข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ